อย่ามอง
เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติสำหรับซีรีส์เรื่องนี้โปรเจกต์เรื่องนี้ที่สำเร็จแล้วในวันนี้ค่ะพี่บุญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับก็ มันคือความฝันของบุญเนาะ อย่างที่เรารู้เนาะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายเลย กว่าจะมาถึงนี้ ก็ วันนี้วันสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายของเรา อยาก ขอบคุณ ทุกคน ที่คอยอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ อย่างที่ผมพูดทุกครั้ง เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคน มาดูเรา เริ่ม support เรา ขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับผมที่ทำให้เกิดวันนี้ได้ ขอบคุณพี่นิวที่ คอยอยู่กับบุญ ทำให้บุญมีวันนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาในวงการ ขอบคุณ GMMTV ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคน ได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ ได้ทำผลงานดีๆให้กับทุกคน แล้วก็ขอบคุณครอบครัวครับผมที่คอยเป็นแรง support ให้บุญขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วย แล้วก็สุดท้ายขอบคุณเปรมขอบคุณเปรมมากๆที่
ดีครับ
คอย โอ้ย ขอบคุณที่ ทำความฝันของพี่ให้เป็นจริงเนาะ เปรมรู้ว่าพี่ชอบแฟนตาซีชอบแวมไพร์ แต่เป็นแบบตอนแรกที่เปรมพูดว่าเปรมบอกไม่ได้อินอะไรพวกนี้ แต่เปรมก็ยอมที่แบบจะมาเล่นเพราะแบบพี่อยากเล่นเขาก็เลย ยอม ใช่ครับผมก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอขอบคุณที่ คอยตามใจคนแก่ดื้อๆคนนี้ ขอบคุณมาก ฮะ ยังเด็กอยู่ใช่ครับผมก็ขอบคุณที่เดินด้วยกันมาตลอดเนาะอย่างที่พูดไว้ ไปด้วยกันเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เราอยู่ตรงนี้แหละ support กันไปเรื่อยๆ
กอดเลยกอดเลย
กอดกันกอดกัน
กอดกอดกอด
เปรมนะคะ
ของผมนะฮะก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณแบบนักแสดงทุกๆคนที่แบบเดินทางด้วยกันมาจนจบเนาะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ ทนเหนื่อยทนร้อนทนทุกอย่างนะเพราะว่าเรื่องนี้มันอย่างที่พี่นิวบอก มันยากมากจริงๆในหลายๆอย่างก็ วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนจบ ได้เวลาส่งทุกอย่างคืนกลับมาที่เดิมแล้วก็มันก็แอบใจหายวิวเบาๆนะว่าแบบ โปรเจกต์นี้อย่างที่พี่บุญบอกอยู่ด้วยกันมา 2-3 ปีได้แล้วฮะ วันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้ว ก็ใจหาย มากๆอยากขอบคุณทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเลยในระหว่างทางแล้วก็ที่สำคัญนะผมอยากขอบคุณ พี่แฟนคลับทุกๆคนเลยที่แบบยัง support เราอยู่ผมคุยกับพี่บุญเสมอครับ แม้กระทั่งตอนถ่ายทำว่าเฮ้ยแบบที่แฟนคลับจะยังอยู่เราหรือเปล่า พี่บุญเขาก็กังวลว่าเฮ้ยเราหายไป3 ปีอย่างเงี้ยครับ ซีรีส์3 ปีมีครั้งนึงเนี่ยเขาจะลืมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ยังบอกพี่บุญว่า เอาหน่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ตอบแทนเขาเท่านั้นพอ ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่แบบ support พวกเราทุกคนนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับอยากจะบอกพี่บุญว่า ไม่ต้องห่วงเลยผม ยินดีที่จะเป็นแบบส่วนหนึ่งในความฝันของพี่มากๆแบบดีใจมากๆที่แบบ ได้เป็นส่วนหนึ่งอะที่ผมได้ร่วมเดินทางด้วยไม่ต้องคิดมากเรื่องผมเลยแล้วก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยินดียินดีมากขอบคุณเหมือนกัน ขอบคุณเหมือนกัน ครับผม